สวัสดีค่ะ ครัวแคมป์บ้านๆมีเมนูมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ จะเป็นอาหารว่างอาหารทานเล่นหรือว่าอาหารที่พบเจอได้ใน street food นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำทอดมันห่อผักกันค่ะ เป็นเมนูที่ง่ายๆแล้วก็ทำง่ายมากๆค่ะ ใครจะซื้อทอดมันสำเร็จมาทำก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาปรุงทอดมันเองจะได้รสชาติกลมกล่อมอย่างที่เราต้องการนะคะ ดูวัตถุดิบและวิธีการทำพร้อมกันเลยค่ะ วัตถุดิบของการทำทอดมันนะคะ ก็จะมีหมูสับค่ะ วันนี้เราจะใช้ทอดมันหมูนะคะ มีหมูสับประมาณ สามร้อยกรัมค่ะ พริกแกงค่ะ พริกแกงเผ็ดประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แป้งค่ะ แป้งทอดกรอบหรือแป้งสาลีก็ได้นะคะ ประมาณ สามช้อนโต๊ะค่ะ ไข่ไก่นะคะ สองฟองค่ะ ส่วนเครื่องปรุงมีผงปรุงรสนะคะ ผงชูรส แล้วก็น้ำปลาเล็กน้อยนะคะ น้ำปลาประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ผักที่เราจะเอามาไว้ทอดคู่กับทอดมันนะคะ จะใช้ทอดมันห่อก็จะมีกระเจี๊ยบค่ะ แครอท แล้วก็ ถั่วฝักยาว ข้าวโพดอ่อน หรือใครจะเพิ่มเติมผักหลายๆชนิดก็ได้นะคะ อย่างเช่นเห็ด หรือว่าอย่างอื่นที่อยากจะนำมาทอด สามารถเอามาห่อผัก เอามาห่อกับทอดมันทอดได้เลยนะคะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มของเราเป็นน้ำจิ้มอาจาดค่ะ เราก็จะเตรียมพริกซอย พริกจินดาแดงนะคะ หรือเขียวก็ได้ค่ะ แล้วก็แตงกวาค่ะ หอมแดงนะคะ เตรียมไว้ค่ะ น้ำตาลทรายประมาณ สามช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทำน้ำจิ้มด้วย น้ำส้มสายชูค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ เกลือแกงครึ่งช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำพร้อมกันเลยค่ะ หมู หมูสับค่ะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ตามด้วยพริกแกงค่ะ พริกแกงที่เราเตรียมไว้ ถ้าจะทำให้เด็กๆทานไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แป้งค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไข่นะคะ ไข่ไก่สองฟองค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสหมูใส่ไปเล็กน้อยนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ผงชูรสเล็กน้อยค่ะ น้ำปลานะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรนี้เราจะทำสดๆแล้วก็ทอดเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากให้หมูเรานุ่มหรือฟูนะคะ ให้ทอดมันเด้งๆฟูๆเราก็จะหมักเสร็จแล้วเราไปแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วนำมาทอดหมูของเราก็จะฟูมากๆเลยค่ะ ทอดมันของเราก็จะฟูแล้วก็น่าทานมาก เราก็จะผสมส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเรานวดอย่างนี้ก็ทำให้ทอดมันของเรา เนื้อฟูขึ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการห่อกันนะคะ เราจะใช้มือจุ่มน้ำก่อนนะคะ จุ่มน้ำเปล่าก่อน แล้วจะทำให้ทอดมันเราไม่ติดมือนะคะ เราก็เลือกผักที่เราจะห่อมาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะห่อแบบนี้เลย นะคะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องหนามากก็ได้ค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวลองห่อถั่วฝักยาวดูนะคะ ถั่วฝักยาวเราก็จะใช้ประมาณสองฝักเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าฝักเดียวมันจะเล็กเกินไปค่ะ ถ้าใครทำขายก็ต้องกะปริมาณนะคะ ว่าจะได้กำไรหรือเปล่า อันนี้เราทำทานก็เลยแบบจัดแบบจุกๆเลยค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองห่อแครอทกัน แครอทก็จะใช้ประมาณสาม สามเส้น สามแท่ง แครอทต้องตัดยาวนิดนึงนะคะ พอดีเราตัดสั้นเกินไป นะคะ น้ำอาจาดกันนะคะ เป็นน้ำจิ้มที่ทานคู่กันกับทอดมันนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ สามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ สามช้อนโต๊ะ เกลือปรุงรสค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ เติมน้ำส้มสายชูลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ รสชาติของน้ำจิ้มก็จะเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มเล็กน้อยนะคะ เคี่ยวให้เดือดแล้วก็พักไว้ให้เย็นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทอดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ เหลืองประมาณนี้นะคะ เราก็จะตักพัก ให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ ใครจะทำทานที่บ้านก็ได้นะคะ หรือจะทำทานที่แคมป์ก็ได้ค่ะ เป็นกับแกล้มก็ดี หรือจะเป็นเมนูทานเล่นนะคะ เนี่ยค่ะ น่าทานมาก เดี๋ยวเราไปจัดจานพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ทอดมันห่อผักของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ ทานกับน้ำจิ้มอาจาดค่ะ รสชาติกลมกล่อมมากๆนะคะ ใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดติดตามครัวแคมป์บ้านๆไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของครัวแคมป์บ้านๆค่ะ สวัสดีค่ะ